กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจรักชาติทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แบบเกาะติดกัดไม่ปล่อย และขุดคุ้ยความจริงที่สื่อหลักอาจไม่กล้าพูด วันนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับ super big news ที่ทำเอาฝั่งพนมเปญนั่งไม่ติดเก้าอี้ ขาแข้งอ่อนแรงกันเป็นแถว เพราะล่าสุดมีรายงานยืนยันชัดเจนแล้วว่ากองทัพไทยของเราไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่เรารุกฆาตจนสามารถตีโอบยึดคืนผืนป่าสำคัญกว่า ห้าร้อย ไร่ กลับมาสู่อ้อมอกแผ่นดินไทยได้สำเร็จทุกตารางนิ้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่ชัยชนะในสนามรบ เพราะเบื้องหลังความพ่ายแพ้ราบคาบของเขมรในครั้งนี้ มีกลิ่นตุตุโชยมาจากฟากฝั่งผู้นำตระกูลฮุน ที่ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูว่าฮุนเซนกำลังใช้วิชาแกล้งตายแซงทำเป็นเงียบแซงทำเป็นยอม แต่ลับหลังครับคุณผู้ชม ลับหลังกำลังสั่งนำเข้าอาวุธหนักล็อตใหญ่บินข้ามทวีปจากยุโรปตะวันออก ผ่าเข้าน่านฟ้าแบบผิดสังเกต แถมยังมีกองทัพโดรนผีสิงบินว่อนเหลือหัวทหารไทยนับสิบลำ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ มันมีแผนซ้อนแผน และวันนี้ผมจะมาชำแหละให้ดูทีละข้อแบบหมดเปลือก เข้าสู่ช่วงที่ หนึ่ง ปฏิบัติการยึดคืน ห้าร้อย ไร่ และยุทธวิธีตีโอบ มาเริ่มกันที่ข่าวดีที่เป็นเหมือนของขวัญปีใหม่ให้คนไทยกันก่อนครับ สถานการณ์ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาต้องจารึกไว้เลยว่าเขมรหมดสภาพของจริง จากรายงานภาคสนามบริเวณช่องเสม็ดและพื้นที่ป่ารอบปราสาทเขาพระวิหาร ทหารไทยเราใช้ยุทธวิธีที่เหนือชั้นในการตีโอบ หรือการเข้าล้อมกระชับพื้นที่ ซึ่งต้องบอกว่าภูมิประเทศแถบนั้นโหดหินมากครับ เป็นป่าทึบเป็นภูเขาสูงชัน แต่ด้วยศักยภาพของทหารพลานและกองทัพภาคที่ สอง เราสามารถรุกคืบเข้าไปยึดพื้นที่ป่าสงวนที่เขมรเคยแอบมาสร้างเพิงพัก แอบมาขุดสนามเพลาะคืนมาได้ถึง ห้าร้อย ไร่ หรือคิดเป็นพื้นที่ประมาณ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ พื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับพื้นที่ยุทธศาสตร์บนยอดเขา การที่เรายึดคืนมาได้หมายความว่าเราได้จุด high ground หรือจุดได้เปรียบทางยุทธวิธีกลับมาอยู่ในมือ การมองเห็นการตรวจการ หรือแม้แต่การตั้งฐานยิงสนับสนุน เรากลับมาคุมเกมได้เบ็ดเสร็จทำเอาทหารเขมรที่เคยซ่าแตกกระเจิงหนีลงเขาแทบไม่ทัน ทิ้งข้าวของทิ้งเสบียง หรือแม้แต่ทิ้งร่องรอยความพ่ายแพ้ไว้ให้เราดูต่างหน้า นี่คือสิ่งที่ยืนยันครับว่าของจริงต้องไม่พูดเยอะ โดยเฉพาะบริเวณเนิน สี่ร้อย ที่เขาสัตตโสม จุดนี้สำคัญมากครับ ใครคุมเนินนี้ได้คือคุมเส้นทางลำเลียงของอีกฝ่ายได้หมด และวันนี้ธงไตรรงค์ของเราโบกสะบัดอยู่บนนั้นครับ เขมรพยายามจะตีคืน สองสาม รอบ แต่เจอการตั้งรับที่แข็งแกร่งของเราเข้าไป เจอสวนกลับด้วยกระสุนจริง เจอยุทธวิธีที่แม่นยำ จนต้องถอยร่นไปเลียแผลกันที่ตีนเขา
เข้าสู่ช่วงที่ สอง ฮุนเซนแกล้งตายกับแผนสกปรกเติมอาวุธ ทีนี้มาดูความเจ้าเล่ห์ของฝั่งตรงข้ามกันบ้างครับ ในขณะที่หน้าฉากฮุนมาเน็ตผู้นำรุ่นลูกออกมาโพสต์ Facebook ร่ายยาวเหยียด หกเจ็ด ข้อ พยายามจะบอกว่าหยุดยิงเพื่อสันติภาพ ไม่ได้แพ้แต่ไม่อยากรบ โอ้ยฟังดูดีครับ ฟังดูเป็นพระเอก แต่คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น เพราะในขณะที่ปากบอกหยุดยิง แต่สายข่าวลึกของเราจับพิรุธได้ว่าพ่อใหญ่ฮุนเซนที่ดูเงียบๆไปเนี่ยกำลังเดินเกมใต้ดินที่อันตรายสุดๆ มีรายงานด่วนเข้ามาครับว่าเมื่อคืนวานนี้มีการตรวจพบเที่ยวบินปริศนา เป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ บินมาจากทวีปแอฟริกา ต้นทางคือมอมบาซาประเทศเคนยา แต่จุดกำเนิดจริงๆของเที่ยวบินนี้มันมาจากเบลารุสครับคุณผู้ชม แล้วทำไมต้องเบลารุส เพราะเบลารุสคือพันธมิตรแนบแน่นของรัสเซีย และเป็นแหล่งค้าอาวุธตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เครื่องบินลำนี้เป็นสายการบินสัญชาติเบลารุสที่ถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร sanction ไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หกเจ็ด ขึ้นบัญชีดำห้ามค้าขายห้ามบินเข้าประเทศเสรี แต่จู่ๆมันบินอ้อมโลก หลบเรดาร์หลบน่านฟ้าไทย แล้วไปลงจอดเงียบๆที่สนามบินเตโชพนมเปญ ขนอะไรมาครับ สี่สิบ ตัน เครื่องบินลำนี้บรรทุกน้ำหนักได้ สี่สิบ ตัน มันไม่ใช่ขนม มันไม่ใช่เสื้อผ้าแน่ๆ นักวิเคราะห์ฟันธงตรงกันครับว่ามันคืออาวุธ อาจจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ ชิ้นส่วนโดรนรุ่นใหม่ หรือระบบต่อสู้อากาศยานประทับบ่า แมนแพนเดส เพื่อเอามางัดกับ ที ห้าสิบ ของเราหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับ เขมรปากว่าตาขยิบ หน้าบอกหยุดยิง แต่หลังบ้านขนอาวุธเข้าคลังรัวๆ เตรียมก่อการใหญ่ในยกที่ สี่ อย่างแน่นอน เข้าสู่ช่วงที่ สาม สงครามโดรนและรถบรรทุก สี่สิบห้า คัน และหลักฐานที่มัดตัวแน่นที่สุดว่าเขมรไม่จบ คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครับกองกำลังบูรพาของเราตรวจพบแสงไฟวูบวาบ เป็นขบวนรถบรรทุกต้องสงสัยกว่า สี่สิบห้า คัน วิ่งกันฝุ่นตลบอยู่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ มันขนอะไรกันตอนดึกๆดื่นๆ ถ้าไม่ใช่กำลังพลและอาวุธ แสงไฟหน้ารถเนี่ยจ้าเหมือนจุดพลุปีใหม่เลยครับ ไม่มีความเกรงใจ และที่ร้ายไปกว่านั้นคือโดรนครับ พี่น้องชาวบ้านแถวแนวชายแดน ตั้งแต่ช่องจอม ช่องอานม้า ไปจนถึงอรัญญประเทศ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านอนไม่หลับ เพราะเสียงโดรนเขมรบินว่อนเหมือนยุงแตกรัง
เรดาร์เราจับได้ชัดเจนครับ บินกันเป็นฝูง ยี่สิบถึงสามสิบ ลำ บางรายงานบอกว่ารวมๆตลอดแนวชายแดนเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ลำเข้าไปแล้ว บินจากตะวันตกไปตะวันออก บินเลียบชายแดน และมีหลายลำที่ล้ำเข้ามาสอดแนมในเขตไทย นี่มันไม่ใช่การบินเล่นชมวิวครับ แต่มันคือการ reconnaissance หรือการลาดตระเวนหาข่าว ชี้เป้าพิกัดปืนใหญ่ของเรา หาจุดบอดของเรา เพื่อเตรียมการสำหรับการโจมตีระลอกใหม่ โดรนพวกนี้ถึงแม้จะเป็นโดรนพาณิชย์ดัดแปลง แต่มันติดกล้องความละเอียดสูง และบางลำอาจจะดัดแปลงติดระเบิดทิ้งลงมาได้ แบบที่เราเห็นในสมรภูมิยูเครน เขมรกำลังเลียนแบบยุทธวิธีนี้มาใช้กับเราครับ เข้าสู่ช่วงที่ สี่ วิเคราะห์ ที ห้าสิบ ที เอช ฝันร้ายของฮุนเซน มาถึงไฮไลท์สำคัญที่ผมจั่วหัวไว้ ทำไมฮุนเซนถึงต้องกลัว ทำไมต้องรีบขนอาวุธมากันท่า คำตอบคือ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ของกองทัพอากาศไทยครับ แม้ในข่าวเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพการขึ้นบินบ่อยนักในช่วงนี้ แต่การขยับตัวของฝูงบินตาคลี มันส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงพนมเปญ
เจ้านกอินทรีทองคำ ที ห้าสิบ ที เอช นี้มันไม่ใช่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่มันคือเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาที่มีเขี้ยวเล็บรอบตัว เรดาร์ที่ทันสมัย ระบบล็อกเป้าที่แม่นยำ และความสามารถในการทำ precision strike หรือการโจมตีจุดสนตายได้อย่างแม่นยำ ลองจินตนาการนะครับ ถ้าเขมรคิดจะเปิดฉากยิงปืนใหญ่ใส่เราอีก ที ห้าสิบ ที เอช สามารถบินโฉบไปหย่อนระเบิดใส่ฐานปืนใหญ่เหล่านั้นได้ภายในไม่กี่นาที ก่อนที่พวกมันจะทันได้โหลดกระสุนนัดที่ สอง ด้วยซ้ำ นี่คือ Air Superiority หรือการครองอากาศที่เราเหนือกว่าเขมรแบบเทียบกันไม่ติด เขมรไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพพอจะมาต่อกรกับเราได้เลย สิ่งที่เขามีก็แค่ฮอเก่าๆ หรือเครื่องบินลำเลียง ดังนั้นการที่ ที ห้าสิบ จอดรอ standby หรือแค่มีข่าวว่าเราขยับปีก ก็เปรียบเสมือนเราเอาปืนไปเจาะหน้าผากฮุนเซนถึงในบ้านพักแล้วครับ นี่คือเหตุผลที่เขาต้องดิ้นรนหาทางต้านทาน แต่บอกเลยว่า ยาก เข้าสู่ช่วงที่ ห้า ฮุนมาเน็ตกับแถลงการแก้เกี้ยว กลับมาที่ฮุนมาเน็ตกันหน่อยครับ กับแถลงการ หกเจ็ด ข้อที่ออกมาแก้ตัวพันวัน ข้อที่บอกว่าไม่ได้เสียดินแดน แต่ถอยเพื่อสันติภาพเนี่ย ผมอ่านแล้วขำจนฟันแทบโยก มันคือวาทกรรมของผู้แพ้ชัดๆครับ ภาษาทหารเขาเรียกว่าถอนตัวทางยุทธวิธี เพราะสู้ไม่ได้ การเสียพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ เสียเนิน สี่ร้อย เสียช่องเสม็ดมันคือความจริงที่ปรากฏบนแผนที่ครับ แก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้น แถมยังมีการบอกว่าห้ามประชาชนถ่ายรูปอาวุธ ห้ามถ่ายรูปฐานทหาร อ้าวถ้ามั่นใจว่าเก่งจริง ทำไมต้องกลัวความจริง สาเหตุที่ห้าม เพราะกลัวชาวโลกและชาวเขมรด้วยกันเอง จะเห็นสภาพความเละเทะครับ เห็นสภาพรถถังพังๆ เห็นสภาพทหารที่นอนเจ็บ หรือเห็นว่าอาวุธที่โม้ไว้นักหนา มันใช้งานไม่ได้จริง นี่คือการปิดหูปิดตาประชาชนตัวเองขั้นสุดยอด ช่วงสรุป บทสรุป และคำเตือน สรุปสถานการณ์ตอนนี้ครับคุณผู้ชม เราชนะในยกนี้แบบราบคาบ ยึดพื้นที่คืนได้ รุกไล่ข้าศึกได้ และคุมความได้เปรียบไว้ในมือ แต่อย่าเพิ่งประมาท เพราะงูพิษเวลาเจ็บมันจะแหวงกัดแรงกว่าเดิม การที่เขมรเงียบ การที่ขนอาวุธเข้ากลางดึก การระดมบินโดรน มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงว่ายกที่ สี่กำลังจะมา แต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าด้วยศักยภาพของทหารไทย ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรามี และด้วยหัวใจนักสู้ของลูกหลานพระนเรศวร ต่อให้เขมรจะขนอาวุธมาอีกกี่ลำเครื่องบิน หรือจะเกณฑ์คนมาอีกกี่กองพัน เราก็จะบดขยี้ให้จมดินเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ฝากถึงพี่น้องคนไทยครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ใครอยู่ชายแดนเห็นอะไรผิดปกติ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ความจริง ให้รู้ว่าแผ่นดินไทย ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสถานการณ์ที่อาจจะเดือดยิ่งกว่าเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ